ก่อนจะไปลงเรือนะครับทานอาหารเช้าที่โรงแรมนี่แบบนี้ครับ อาหารเช้าก่อนลงเรือเลยครับนี้ นี่ครับ อันนี้ทานที่โรงแรมนะครับอาหารเช้า อันนี้นะครับเป็นท่าเรือแกนอันดามันนะครับที่จะลงเรือไปยังเกาะหัวใจนะครับ บรรยากาศแบบนี้เลยนะครับ ตอนนี้ก็มาถึงที่ท่าเรือแล้วครับ นี่ครับ ถ้าจะไปเกาะหัวใจก็มาลงท่าเรือนี้นะครับเนี่ยท่าเรือแกน อันดามันครับ เดี๋ยวเราก็จะนั่งเรือสปีดโบ๊ทไปนะครับ ถึงแล้วนะครับอันนี้เป็นเกาะพม่านะครับ อันนี้เราก็อยู่ที่ฝั่ง ของเกาะนะครับเกาะพม่าอันนี้มา ตอนนี้มายังไม่ได้ดำน้ำอะไรนะครับมาถ่ายรูปครับ อันนี้เขาก็ให้พักผ่อนหย่อนใจที่นี่แล้วก็ ถ่ายรูปนะครับ ได้ยินเสียงคลื่นสวยงามมากอันนี้ นี่แถวนี้ยอมรับว่าสวยครับว่าสวยจริง นะครับ นี่นะครับ อันนี้เป็นเกาะนะครับเกาะหนึ่งของประเทศพม่านะครับเมียนมานี่ครับ ตอนนี้เรานั่งเรือสปีดโบ๊ท นะครับ ก็ให้ มาพักผ่อนที่นี่มาถ่ายรูปกันที่นี่นะครับ บนนี้ วิวกว้างๆแบบนี้เลยครับ
อันนี้ชื่อว่าเกาะร็อกนะครับร็อก ระวังนะระวังล่วงนะ รอบนี้คว้าไม่ทันแล้วนะ
นี่ครับทานอาหารกลางวันนะครับบนเกาะ ที่พม่านะครับ ถึงแล้วนะครับอันนี้บนจุดชมวิวสูงสุดบนเกาะนี้นะครับนี่ มีจุดชมวิวนะครับ อันนี้ก็คือเป็นเกาะฝั่งพม่านะครับ นี่เลยครับบริเวณนี้ วิวเป็นแบบนี้ครับ นี่นะครับ นี่วิวทะเลนะครับนี่
มันสวยมากเลย
อันนี้เป็นทะเลฝั่งพม่านะครับอันนี้ นี่ดู เป็นธรรมชาติมากที่นี่นะครับ ตอนนี้คนก็มาน้อยหลังสงกรานต์คนก็น้อย แต่วิวสวยมากขอบอก ที่นี่นะครับแกรนด์อันดามันนะครับโรงแรมแกรนด์อันดามัน อยู่ที่เกาะสนนะครับขณะนี้อยู่ที่เกาะสนนะครับเกาะนี้ก็จะมีคาสิโนด้วยนะครับ มีทั้งโรงแรมมีทั้งคาสิโนนะครับในที่นี้ อันนี้เรือก็มาส่งให้เราทานอาหารนะครับ ทานอาหารบุฟเฟ่กันที่นี่นะครับที่เกาะสนนะครับ เกาะสนก็เป็นเกาะของพม่านะครับ อยู่ที่ ประเทศพม่าเป็นเกาะนะครับนี่ครับบริเวณ นี่ครับ อันนี้เดี๋ยวเราก็จะเดินทางกลับไปฝั่งระนองนะครับ วันนี้ก็ดำน้ำทั้งวันนะครับ นี่ ครับ มาถึงแล้วนะครับเกาะญี่ปุ่นนะครับ นี่ชายหาด นี่ วิวสวยนะครับ แต่เกาะนี้ยังไม่นิยมดำน้ำนะครับ เขาจะไม่นิยมดำน้ำที่เกาะนี้นะครับก็เลยต้อง เดินชมเที่ยวชายหาดอันนี้ครับ แล้วก็มาถ่ายภาพกับเกาะญี่ปุ่นนี่แหละ นี่ครับบริเวณรอบๆนี่เลย วันนี้นักท่องเที่ยวไม่เยอะนะครับ มีแต่ไม่เยอะนะครับ และที่นี่นะครับต้องเที่ยวด้วยเรือแบบนี้นะครับ เนี่ยเรือธงที่เป็นแบบนี้นะครับ ไม่มีสปีดโบ๊ทนะครับ สำหรับเกาะนี้ เราต้อง อาศัยเรือแบบนี้นะครับ เหมาลำมาแบบนี้เพื่อ เหมือนกับอุดหนุน ชุมชนนะครับ นี่นะครับบริเวณเกาะญี่ปุ่น นี่นะครับ อุทยานเกาะกำตก นะครับเกาะกำตก นะครับ แต่ถ้าอ่าวก็จะมีชื่อเหมือนกันครับอ่าวเขาควายนะครับที่นี่ นี่ครับอ่าวเขาควาย นี่นะครับบริเวณนี้นี่ น่าจะเป็นบริเวณนี้ครับที่เป็นเขาควายนี่ครับ เป็นโค้งวงพระจันทร์แบบนี้เลยสวยน้ำใสนะครับอันนี้ น้ำใสครับจริงๆใสมากรวมทั้งทรายละเอียดนุ่มเลยครับ อันนี้เดี๋ยวเราจะเล่นน้ำที่นี่นะครับ เล่นน้ำที่นี่เพราะว่าใสสะอาดมากนะครับ แล้วที่นี่นะครับ ก็มีห้องน้ำห้องท่านะครับ เรียบร้อย มีห้องสุขาพร้อมนะครับเป็นที่ของอุทยาน นะครับ เรามานี้ก็ แทบจะไม่มีใครเลยนะครับ วันนี้ก็เป็นคณะแรกที่เรามา3คนแรก นี่นะครับภายในเกาะนี้นะครับ นี่ครับมีสถานที่รองรับต่างๆพักผ่อนหย่อนใจ นี่ เดินเที่ยวแบบนี้ นะครับ ชายหาดก็จะมีทั้งสองฝั่ง นะครับ เดินเล่นน้ำได้ทั้งสองฝั่งนะครับรอบเกาะนี้ นะครับอันนี้นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยเข้ามาแล้วนะครับ นี่ อ่าวนี้จะเป็นโค้งลับพอดีเลยครับ เกือบเป็นวงกลมเลยสำหรับอ่าวนี้นะครับ สวยสวย สวยจริง ธรรมชาติยังงดงาม อันนี้คือจุดสูงสุดนะครับ จุดสูงสุดของเกาะ นะครับ เกาะกำ นะครับ เรียกสั้นๆว่าเกาะกำแล้วกันครับเนี่ยครับ ตัวนี้จะเป็นจุดสูงสุดซึ่งเป็นจุดชมวิว สำหรับเดินขึ้นมาชมวิวได้นะครับบนนี้เลยนี่ครับ จะเห็นวิว นะครับของอ่าวเขาควาย นะครับนู้นเลยครับเห็นไหมครับ จะเห็น อ่าวเขาควายยาวๆนู่นเลย แบบนี้เลยครับ นี่ครับแต่ทางค่อนข้างชันนะครับเวลาเดินขึ้นมาบนนี้ทางค่อนข้างชัน นะครับต้องไต่เชือกขึ้นมา นี่นะครับ จุดสูงสุดนะครับของบนเกาะนี้นะครับ นี่ครับหรือว่าอ่าวเขาควาย สวยมากครับมองจากด้านบนแล้วสวย แต่ค่อนข้างขึ้นมายากหน่อยนะครับตรงนี้ ค่อนข้างขึ้นมายากแต่ขึ้นมาแล้วก็ อย่างที่เห็นนี้เลยสวยจริงครับ เนาะไหนๆมาแล้วเนี่ยครับก็อยากให้ขึ้นมาถึงบนนี้นะครับจุดชมวิว ด้านบนนี้ ก็สวยจริงครับ อย่างที่อุทยานบอกนะครับ เขาก็อุตส่าห์ทำทางให้ขึ้นมาแต่ต้องปีนหน่อยนะครับ ถ้า คนที่ ไม่แข็งแรงพอหรือว่าขาไม่ดีนะครับ ก็ ไม่แนะนำให้ขึ้น นะครับตรงนี้ ค่อนข้างอันตรายพอสมควร ครับ ยิ่งถ้าทางลื่นเปียกน้ำแล้วก็ขึ้นมาไม่ได้เลยครับ แต่วิวบอกก่อนเลย สวยจริงอ่ะจริงนะครับ นี่ขนาดเห็นแบบนี้นะ นี่ครับดูในรูปนะถ้าดูตัวจริงอ่ะ นะครับสวยจริงครับ อันนี้เห็นไหมครับเรือขึ้นมากันเยอะเลย ชมวิวแล้ว หายเหนื่อยครับ หายเหนื่อยคุ้มค่านะครับที่ขึ้นมา มาถึงแล้วนะครับ อันนี้ที่ดูดำดูปะการังนะครับ แล้วก็ปลานีโม่นะครับ ปลาการ์ตูนหรือปลานีโม่เนี่ยครับ อันนี้ก็จะเห็นนะครับ นี่รอบนี้เลย เดี๋ยวเราดำกันตรงนี้เลยนะครับ อันนี้ตรงนี้สำหรับดูปะการัง ดำดูปะการังและปลาโดยเฉพาะนะครับ เกาะสำหรับเกาะนี้ นี่จะเห็นแบบนี้เลยนะครับ โอ้นี่ถ้าเกิดเอากล้องลงไปได้นะเอาลงไปแล้ว แต่กล้องนี้ลงน้ำไม่ได้เลย โกโปรตัวนี้โดนน้ำไม่ได้ เลยต้องถ่ายให้ดูแค่นี้นะครับ นี่นะครับ ใต้น้ำเป็นแบบนี้เลย สวยๆแบบนี้ นี่ครับที่ อันนี้เหมาะแก่การดู ดำดูปะการังเป็นอย่างยิ่งนะครับ บริเวณนี้ที่ ระนองก็จะมาดำกันที่เกาะนี้ แต่ผมเองยังไม่ได้ถามคนเรือเลยว่าเกาะอะไรแล้วเนี่ย เพราะว่า วันนี้ดำ3เกาะ โอเคแค่นี้ก่อนนะครับ สวัสดีครับ